Talk Today. คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีเรื่องราวของเสื้อผ้าสวยๆมาฝากกันอีกแล้วนะ เป็นเรื่องของผ้าไหม แล้วก็การออกแบบชุดผ้าไหมนะคะ ในงานที่ชื่อว่าไหมไทยสู่เส้นทางโลก จัดโดยกรมหม่อนไหมค่ะ ซึ่งเป็นการประกวดการออกแบบชุดผ้าไหม แล้วยังมีแฟชั่นโชว์สวยๆที่มีทูตทั่วโลกมาร่วมชมกันด้วยค่ะ
กรมหม่อนไหมและมูลนิธิช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจัดงานมหกรรมไหมไทยสู่เส้นทางโลก ภายในงานมีกิจกรรมแสดงผลงานของผู้ผ่านรอบคัดเลือกการประกวดออกแบบ และตัดเย็บชุดผ้าไหม The Second Next Big Seal Designer Contest 2020 30 ผลงานที่กรมหม่อนไหมร่วมกับมูลนิธิช่วยเหลือนักท่องเที่ยว จัดการประกวด รวมถึงชุดผ้าไหมที่นิสิตนักศึกษาทางด้านการออกแบบแฟชั่น และสิ่งทอจากวิทยาลัยอาชีวศึกษา และสถาบันอุดมศึกษา 70 แห่งทั่วประเทศ ตัดเย็บชุดเสื้อผ้าให้กับ 100 สถานทูตมาแสดง 154 ชุด และร้านแสดงสินค้าผ้าไหม และผลิตภัณฑ์แปรรูปที่มาจากหม่อนไหม 30 ร้านค้าค่ะ
ให้กระตุ้นให้กับเยาวชนนะครับนิสิตนักศึกษาเนี่ยได้มาหันมาให้ความสำคัญกับผ้าไหม แล้วก็มีการใช้ผ้าไหมในการออกแบบเครื่องแต่งกายให้ได้สามารถได้ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทุก ฤดูกาลนะครับทุกโอกาสนะครับซึ่งก็ได้รับสมัคร นักศึกษานิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆในการที่จะประกวดการออกแบบผ้าไหม Young Designer นะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจาก สถาบันต่างๆนะครับจำนวน 54 สถาบันการศึกษา และก็อีก1โรงเรียนนะครับรวมเป็น 55 นะครับแล้วก็สมัครเข้ามารวมทั้งหมด 157 ทีมนะครับคณะกรรมการก็คัดเลือกเหลือ 30 ชิ้นงาน แล้วก็ ให้กรมหม่อนไหมก็ได้สนับสนุนเรื่องของผ้าไหมในการตัดเย็บนะฮะตัดเย็บแล้วก็หลังจากนั้นคณะกรรมการก็ได้พิจารณาก็ได้รางวัล 10 รางวัล ซึ่งเราก็ได้เห็นใน เทศกาลไปแล้วในการแจกรางวัลไปแล้วนะครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ และส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ผลิตสินค้าหม่อนไหมที่ขาดโอกาส และไม่มีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าในปัจจุบัน ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ภารกิจที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนก็คือการประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมการตลาดผ้าไหม ให้ผู้บริโภคทั้งภายในและต่างประเทศ ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม กลุ่มทอผ้าไหมและผู้ประกอบการหม่อนไหม รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศค่ะ